นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ฮึบ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปวิดีโอ ซอยเบิ่งซอยแชร์ เป็นแฮงใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ช่องยูทูบ เพจ หรือว่าจะเป็นติ๊กต็อก ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และผู้ที่มาพ้อกัน เพิ่งมาเห็นเจ้านี่ละจังซี่ เบิ่งคลิปนี้อย่าลืมแชร์เป็นแฮงใจนำนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเนาะ พ่อโจเพิ่นพาอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปถ่ายรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะ ช่วงเช้าๆ อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็มาบอกว่าช่องติ๊กต็อกบ่สามารถเข้าไปใช้งานได้ บัญชีเก่าใช้งานบ่ได้ เป็นสิเหงาๆ เศร้าๆ แหน่จังซี่นะคะ กะเปิดบัญชีใหม่ให้พี่น้องได้ติดตาม พี่น้องกะซอยกันไปติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ ในชื่อรัตนาพร หอมหวนนะคะ ซึ่งเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะ พี่น้องก็ไปติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง จนกว่าเพิ่นจะใช้บัญชีเก่าได้ ต่อไปอาจจะมีสองบัญชีก็ได้จังซี่นะคะ อันนี้ก็จั่งว่ากัน แต่ว่าตอนเช้าๆ ก็เป็นสิเหงาๆ ย้อนคิดนำติ๊กต็อกนี่ล่ะพี่น้องค่ะ บัดทีนี้พอมาเบิ่งเรื่อยๆ เพิ่นก็ถ่ายรายการหลายฉากนะคะ มื้อนี้เห็นเปลี่ยนหลายชุดเลยทีเดียวพี่น้องค่ะ ใส่เสื้อผ้าหน้าแพรเปลี่ยน ทีแรกมีสีม่วง มีสีม่วงตอนคุยกับพ่อ มีสีน้ำเงิน มีสีขาว คือเปลี่ยนหลายชุดเลยทีเดียวนะคะ มื้อนี้ก็น่าจะถ่ายหลายฉากหลายตอนคือว่าเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็มื้อนี้มีเต้ายองนำจากระเบียบวาทะศิลป์เนาะ พ่อเอะ หลายๆ คนที่อยู่ในบรรยากาศของกองถ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าช่วงหนึ่งนะคะพี่น้อง คนดังมาขอถ่ายรูปกับซุปตาร์น้อยเฮาพี่น้องคะ นั่นก็คือพี่หนูเล็ก พี่หนูเล็กก่อนบ่ายคลายเครียดพี่น้อง มาขอถ่ายติ๊กต็อกบอกประมาณนั้นแหละนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องคะ ป๊าด ดารามาขอถ่ายนำว่าซั่นเนาะ อันพอดีไปติดตามช่องมะเดี่ยวผู้จัดการบอสโจนะคะพี่น้อง เพิ่นบอก อันอุ๋งอิ๋งหาวดองดองว่าซั่น แม่นอยู่ค่ะ ตอนนั้น หาวดองดอง เต้นเพลงนั้นเต้นเพลงนี้ มานั่งตักพี่หมอนอิง <laughs> อามาเดี่ยวกะบ่ย้านเอื้อยเขาหนักเลยว่าซั่นเนาะ เพิ่นกะด้วยความตาฮักนะพี่น้อง เดี๋ยวสาวน้ำยืนก็จะขอนี่ล่ะ ขอคลิปแหน่เด้อค่ะ ผู้จัดการมาเดี่ยวเอ่ย เอามาฝากมาต้อนพี่น้องนำเป็นช็อตเป็นช็อตไปเนาะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะคะ ที่เห็นพี่หนูเล็กนะคะ พี่หนูเล็กก่อนบ่ายคลายเครียด มาขอถ่ายกับอีหล่า เอาปกติอีหล่าเด้เนาะ ต้องไปถ่ายกับดาราแม่นบ่พี่น้อง พี่หนูเล็กนี่ถือว่าเพิ่นเป็นดาราแม่นบ่ เพิ่นเป็นดาราก่อนอีหล่า แต่ตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นดาราแล้วค่ะพี่น้อง เป็นดาราเป็นซุปตาร์น้อยแล้วนะคะ พี่หนูเล็กมาขอถ่าย เพิ่นก็ถ่ายเป็นนางฟ้าหน้าฮ้านนะคะพี่น้อง สาวน้ำยืนก็เลยว่าเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องเอ้ย อันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อีหล่าน้อยเฮาพี่น้องเอ้ย ดังใหญ่แล้ว ดังแบบฉุดบ่อยู่แล้ว คือว่าเนาะ รายการทีวีนี่ก็ต่อแถวมาเลยทีเดียวเนาะ คิวการคิวงานหลายๆ อย่างเต็มไปเบิดนี่ ฮอดดาราพี่น้องเอ้ย มาขอถ่ายคลิปนำ มาขอถ่ายรูปนำ บ่ธรรมดาแล้วเด้นี่พี่น้องคะ เพราะฉะนั้นสาวน้ำยืนก็เลยว่านี่ล่ะ เห็นบรรยากาศแล้วในคลิปของผู้จัดการมะเดี่ยวนี่นะคะ สาวน้ำยืนเห็นแบบนี้ก็ยิ้มได้ตลอดพี่น้อง อันอีหล่ายามเฮ็ดงานเนี่ย เข้ากองถ่ายเฮ็ดงาน เบิ่งบ่ออกเลยว่าคนมื้อคืนนอนชั่วโมงเดียวพี่น้อง เพราะว่าถ้าอีหล่าบ่บอกว่าได้นอนแค่ชั่วโมงเดียว ตอนเช้าๆ เป็นสิบ่ทัน เขาเอิ้นว่าบ่ทันตื่นปานใด <laughs> นอนชั่วโมงเดียวบ่ทันตื่นปานใดแม่นบ่ แล้วก็คิดนำเรื่องติ๊กต็อกแม่นบ่ เฮ็ดหน้าแบบเสียใจน่ะ เสียใจแบบเสียใจ เสียดาย เขาเอิ้นว่าเสียดายหลายกว่า เสียดายตั๊วเนาะพี่น้อง อันติ๊กต็อกนั่นอุตส่าห์จะเฮ็ดมา เฮ็ดมาดนแล้วเด้ เฮ็ดมานานแล้วว่าซั่น หลายเฮ็ดมานานแล้ว จนมีผู้ติดตาม 300,000 กว่านะพี่น้อง ป๊าดเนาะ เฮานี่เฮ็ดมาเป็นปี ยังได้ 1,000 จังซี้ <laughs> สาวน้ำยืนก็บ่เล่นดนเลยพี่น้อง บ่เล่นดนจนมื้อนี้เนี่ย มื้อนี้เนี่ย คือในความรู้สึกตะกี้ก็คือ เอ้า เดี๋ยวเฮาติดตามอีหล่าทางเฟซบุ๊ก แล้วก็ทางคลิปทางยูทูบ ก็โอเคแล้วล่ะจังซี้นะ เพราะว่าในความรู้สึกว่า เอ๊ะ ติ๊กต็อกนี่แบบมีแต่เด็กน้อยเขาเล่นกันจังซี้นะ <laughs> คิดว่าเกินวัยเจ้าของ บัดตานี้ก็เคยเอาลง เอาคลิปเกษตรลงนะคะพี่น้อง แต่ก็จำรหัสผ่านคืออีหล่านี่ล่ะ จำรหัสผ่านบ่ได้ ก็เลยบ่เล่นอยู่บักโดนหนึ่ง จนมื้อนี้มาเห็นลูกสาวเป็นเหงาๆ เอ้ย เพิ่นสร้างแอคเคาท์ใหม่ แล้วเป็นหยังเฮาคือสิบ่ตามเข้าไปเป็นกำลังใจให้ลูกจังซี้นะ ก็เลยหาวิธีเชื่อมต่อ ปรากฏว่ามือถือพี่น้อง ใช้ได้ ปรากฏว่าเชื่อมต่อไปทางมือถือ แล้วก็แบบเข้าบัญชี คือทีแรกหารหัสผ่านหาอิหยังบ่ได้ แบบคิดอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจักหน่อยนี่ อุ๋งอิ๋งก็น่าจะค้นหาเจอนะคะ อาจจะจำได้ หรือว่าอาจจะค้นหาเจอวิธีการที่จะเชื่อมเข้ากับติ๊กต็อกตัวเดิมนะนะพี่น้อง เพราะว่าสาวน้ำยืนก็เพิ่งฟื้นคืนชีพมาคือกันจั่งซี้เนาะ ก็เลยเข้าไปกดติดตามให้อีหล่าแล้ว พี่น้องก็ไปเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ไปติดตามกับติ๊กต็อก รัตนาพร หอมหวน ภาษาอังกฤษนะคะ ฝากพี่น้องนำแล้วกันเนาะ แต่คลิปนี้ขออนุญาตผู้จัดการมะเดี่ยว เอาความตาฮักของอีหล่ามาฝากมาต้อนในช็อตต่างๆ ขอเพิ่นมา <laughs> หลอยเพิ่นมาก็ได้ หลอยเพิ่นมา ขอเพิ่นมา แล้วแต่สิว่ากันไปเนาะ เอามาฝากมาต้อนพี่น้อง แล้วก็เห็นความปังความดังของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บอกได้เลยว่าชั่วโมงนี้มีความสุข ดีใจนำ แล้วก็อยากจะติดตามเบิ่งเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆ พี่น้อง สาวน้ำยืนเชื่อว่าพี่น้องก็เป็นคือกัน แม่นบ่คะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋งจะสปอนให้เบิ่งนะคะ
ลอยมาหาแน่ มาหาแน่ ที่เพิ่นจะเข้า ลอยมาหาแน่ มาหาแน่ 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 ลอยมาหาแน่ มาหาแน่
มาหาอีหยัง มาหาอีหยัง
อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้คอยผู้พาสเกิร์ อีกี้โซ่ไว้เสมอ
พี่ถ่ายรูปหน่อย เราถ่ายกับไอ้นี่ไหม เดี๋ยวพี่บดินถ่าย ติ๊กต็อก
มีคนไอ้นี่เยอะอยู่นะ ซื้อ นี่ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ฮึบ